รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคน น้ำมินนะคะ ละครเรื่อง รักกันน่าสุดตา อี พี สองมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ อี พีแรกจะคุยเล่าเรื่องราวตอนอดีตนะคะ แล้วก็ตอนโตตอนที่ไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ ลงคลิปมาช้าลงคลิปช้าตลอดเลยอะค่ะ แล้วก็ขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บทค่อนข้างจะงงๆตอนแรกๆค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนหลังจะทำไม่ให้งงนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ติดติดตามละครเรื่องรักกันน่าสุดตาเป็นปีสอง กันเลยนะคะ Let's go อืมแบบนี้สิวิชาป้องกันตัว นี่แบบนี้ก่อนดีกว่าเรา ผู้หญิงก็ต้องสู้ชีวิตหน่อย ไม่ใช่ว่าหญิงเจ้าน้ำตาแบบเนี้ยการละครแบบนี้ฉันไม่ชอบหรอก ผู้หญิงต้องเป็นสู้ชีวิตสิ แต่ฝึกร่างกายแข็งแรงก่อนดีกว่าเรา เราจะได้ทำวิชาป้องกันตัวที่เราโดนลักพาตัว แบบนี้ก็ร่างกายจะได้แข็งแรงดี ทำปวดขาแป๊บนึงทำเป็นเมื่อละกัน ขาจะได้แข็งแรงดี โหย ฉันชอบแบบนี้ไง จะได้จะได้ทำออกกำลังกายแข็งแรงบ่อยๆแบบนี้ ชอบชมรมมักมวยจังเลย ฮัลโหล เบียร์มีอะไรหรอ
มึงรีบมาเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวใกล้ชั่วโมงแรกละ เดี๋ยวชั่วโมงแรกละ ชั่วโมงแรกเป็นครูที่โหด ครูใจร้ายเลยนะ มึงรีบมาเลยนะมึง ถ้ามาสายในชั่วโมงแรกนะกูจะตี ตีจะตีตีตีแบบนี้นะนะ มึงรีบมึงรีบเลยนะ ออกจากชมรมมวยก่อนเถอะอีนะ
อ๋อจ้ามึงรอก่อนรอก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยว ดูจะเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันนะอีบีอีเบีย สวยแล้วเรา กูไปไปไปเปลี่ยนชุดก่อนดิ โธ่เอ้ยชั่วโมงแรกก็เป็นครู ครูใจร้ายนี่เลยครูโหขนาดเนี้ย กูจะโดนฟาดไหมเนี่ย รีบไปก่อนเถอะ เดี๋ยวเราก็มาสายชั่วโมงแรกหรอก หรือสิว่า ครูเขา ครูเขามายังอ่ะ โอ้ย คุยไม่มานี่นาดูสิ เดี๋ยวดูก่อน อุ๊ยคุยไม่มาจริงด้วยเขาเขาเรียกกันดีกว่าเรา อุ๊ยโชคดี
วาสนาผู้ใด เนาะมีอยู่จริงเนาะดีนะ ที่แกมาทันอ่ะถ้าสมมติแกมาช้าแล้วก็ มึงก็จะ มึงก็จะ ครูใจร้ายก็ตีตีตีเจ็บจี๊ดหวานเจ็บใจเลยนะ ดีนะ ที่เป็นวาสนาของมึง ถ้ามึงไม่มาโรงเรียนสายขนาดเนี้ย มึงก็ไม่รอดแล้วมั้งอีน้ำมึงโชคดีจริงๆ
แหม ขอบใจมากเลยจ้าอีเบีย ทำอย่างนั้นน่ะกูกูจะไม่มาไม่ทันแล้วขอบคุณมึงมากเลยที่โทรมาถ้าไม่อย่างนั้นกูก็ไม่ รอด ละมั้งถ้ากูสมมติว่ากูมาสายกูก็จะโดนครู ครูใจร้ายโดนตีฟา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 เจ็บจี๊ดใจนะจ๊ะแหมวาสนาของกูจริงเดี๋ยวกูไปคุยกับน้ำมนต์ก่อนนะแค่นี้แหละอีเบีย บายเล่าไปคุยกับอีอี น้ำมนต์เล่าไปก่อนนะ แหมแกมาทันพอดีนะเธอถ้าแกไม่ได้มาทันขนาดเนี้ย คือแก แกก็ โดนตีเจ็บจี๊ดใจแล้วมั้ง แหม ดีนะที่วาสนาของมึงอ่ะ ก็ยังมาทันได้อะมั้ง จ้าน้ำมันแหม ขอบคุณที่ที่ชมครูมากเลยนะ โห ดีนะที่มาทันถ้าไม่อย่างนั้นก็มาไม่มาทันละมั้งน้ำมนต์ เดี๋ยวตอนตะวันนี้เราไปคุยเล่นกับ พวก พวกสามคนก่อนได้ไหม พวกพวกเราเหรอสามคนน่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาคุย เล่นๆต่อกันวันละกันเนาะ จ้าไปเดี๋ยวเรานะเรานะเพราะว่าเดี๋ยวครูก็มาแล้วโอเคสวัสดีค่ะเด็กๆคน วันนี้นักเรียน มาสายหรือเปล่าคะบอกมาเดี๋ยวนี้
เออไม่มี
ไม่นี่ค่ะครู ถ้านักเรียน โกหกครู ทำอย่างนั้นครูจะ ครูจะให้วิ่งหนึ่งแสน โอ้ยหนึ่งแสนรอบเลยเหรอเหนื่อยจะตายนะครูสอน ถ้านักเรียนไม่มีอะไรแล้ว มาสอนวิชา คณิตศาสตร์กันต่อ อีเบีย ตอนเนี้ยรู้สึกกูกูกลัวครูโสภาจังเลย
แหม มึงไม่ต้องกลัวครูโสภาหรอก ครูโสภาเขาจะพูดจริงทำจริง แต่ยังไง วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก็วันนี้นักเรียนมาครบบ้าง ไม่ครบบ้างหรอกนะ
น่าจะเป็นแบบนั้นมั้ง เบียร์ รู้สึกมันกังวลจริง แก้ตา มีอะไรเหรอจ๊ะ น้ำ แหมคุยทุกคนเลยนะจ๊ะ แก้ตาวันนี้ เรากินส้มตำได้ อะไรนะ วันนี้จะกินส้มตำเหรอโหดีใจมากเลยนะน้ำเลิศมากเลย อืมแบบนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินส้มตำกันเถอะเนาะ เราไปด้วยนะเราไปด้วยคนด้วยอ่ะเราอยากกินจะแซ่บแล้วนะ นะ
โอเค อีน้ำ เดี๋ยวตอนเลิกเรียนเดี๋ยวกินส้มตำเลย แซ่บๆแบบนี้เดี๋ยวต้องกินสิ
โอ้ กินทุกคนเลยเหรอโอเค เดี๋ยววันนี้เรานัดกันตอนเลิกเรียนกันนะโอเคเข้าใจป่ะ โอเคจ้านะ รับทราบจ้านะ
โอเค อีน้ำ เดี๋ยวตอนเลิกเรียนเดี๋ยวกินส้มตำเลย แซ่บๆแบบนี้เดี๋ยวต้องกินสิ
โอเค เดี๋ยวเราถ้าถึงตอนเลิกเรียนแล้วเรากินส้มตำ เลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไป ห้องเรียนกันก่อนกันก่อนเลยโอเคปะ พวกเราไปไปไปเรียนต่อแล้วโอเค ส้มตำเจ๊พรค่ะส้มตำเจ๊พรค่ะอร่อยแซ่บๆอีหลีเด้อค่ะ ถ้าส้มตำไม่อร่อยมึงก็ใส่ผงอีซะอีดอกทอง ถ้าส้มตำอร่อยก็กูก็ยินดีค่ะส้มตำเจ๊พรค่ะ ยินดีที่ต้อนรับค่ะอร่อยนะคะแซ่บๆนะ มึงนี่ไงส้มตำเจ๊พร วลีเด็ดคือถ้าส้มตำไม่อร่อยมึงก็ใส่ผงอีซะอีดอกทองนี่ไงวิธีเด็ดไง นี่ไงปะเดี๋ยวเราไปซื้อส้มตำเจ๊พรกันกระแสดีๆลง TikTok ดาราก็พุ่งแจกกินส้มตำเลยไปดีกว่าเรา กินดีกว่าเนาะมึง วิถึงพอดีเลยโอเคไปถามเจ๊พรดีกว่าเรา โอ้ เลิกเรียนทันทีก็สั่งส้มตำเจ๊พรเลยนะจ๊ะรายแรกของเราจ้ะ โอเค ลูกๆทั้งสี่คนนะเนี่ยมา มาเลิกเรียนทันทีก็สั่งส้มตำ เจ๊พรซะหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าร้านเราอ่ะมีของแซ่บๆแซ่บๆมีของอร่อยอร่อยอร่อยจ้ะ ลูกๆทั้งสี่คน โอเค อืม เอ่อ ใครนะ เจ๊จำไม่ได้แล้ว ขอขอเจ๊ขอคิดก่อนนะ โอ้ ขอถามคนแรกกันดีกว่าเพราะเจ๊จำชื่อไม่ได้ เอิมน้ำขอเอาส้มตำ กุ้ง กุ้งสุกค่ะแล้วก็ขอเอาไก่ย่าง ไม้หนึ่งนะคะเอ่อน้ำมนต์ขอเอาเป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะและ และเอ่อแล้วก็ แก้วตาเอา ส้มตำไทยไม่เผ็ดค่ะ แล้วก็ส่วน เบียร์ขอเอาเป็นส้มตำ กุ้งสดค่ะ แค่นี้นะคะ โอเคจ้า พูดดูสี่คนก็รอก่อนนะจ๊ะหนูเพราะว่า คุณหนูสี่คนน่ะสั่งส้มตำไม่เหมือนกันนะจ๊ะรู้รอก่อนนะจ๊ะรู้รอก่อนจ้ะ ค่ะเดี๋ยวหนูรอนะคะเจพร ปะพวกมึงไปนั่งรอเจพรเขาก่อนดีกว่า เพราะว่าเจพรน่ะ เขาทำเมนูอะไรเยอะๆเลยอ่ะ แหมปั๊บดีกว่าเรา โอเค นั่งรอ โอเคค่ะ หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องรักกันน่าสุดตาค่ะ โอเค หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่ ในสัปดาห์หน้า พบกันในทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาหกโมงนะคะ เจอกันใหม่แต่ช่วงนี้น้ำขอลาตัวไปก่อน และละครเรื่องรักกันน่าสุดตา ติดตามตอนต่อไปใน อี พี สามนะคะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ